ฮีโร่ที่เล่นได้โดยไม่ต้องออกรองเท้า หวานหว่าน การเป็นหวานหว่านที่ดี คุณจะต้องกระโดดตลอดเวลา
อะดึงดึง ดึงดึง
หากคุณจะเป็น main หวานหว่าน คุณควรมีความสามารถในการเก็บ stack ขั้นสูง
เฮ้ยชึบชับเฮ้ยจ้า ฮิ ไอ้ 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 วับหน่อยวับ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 
เพราะว่าถ้าหากคุณไม่สามารถเก็บ stack ได้อย่างช่ำ ผลมันจะออกมาเป็นแบบนี้
เฮ้ยชึบชาย่า
คุณเฮลบอยอย่าทำฉันเลย
อ้าอ้าเข้ามาแล้วเอามาแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิด
พวกแกแม่แก้วซอยค่อยแน่โอ้ซอยค่อยแน่
กูไม่ตาย
แต่ถ้าคุณฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ผลลัพธ์จะออกมาสวยงามแน่นอน
เฮ้ยชุบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหล่านี้แหละเอ้ยเฮ้ยจะได้แล้วเอ้ย เรีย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  จะได้แล้วจะได้ค่าห้าแล้วอีกนิดเดียวเอออ้าว
แต่ถึงแม้คุณจะพิ้วสักแค่ไหน
ฮัลโหล
แต่คุณก็ต้องเดินอย่างระมัดระวัง ไม่เช่นนั้นชีวิตของคุณก็จะ
เออเออมีคนจะดักเออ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 
เออไก่
เพราะฉะนั้นจงเล่นหวานๆอย่างมีสติ และอย่าลืมกดติดตาม YouTube ผมด้วย รักนะจุ๊บๆ เดี๋ยวจะทำโมบายบ่อยๆเจอกัน
มายองเนสปลาซาบะทาโกยากิ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำลูกชิ้นปลาข้าวมันไก่ ไม่ว่ากินสักเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเลยสักที Stay with me ถ้าหิวเมื่อไรตัวฉันต้องกินทันที